บึบแท้แหลม กัดเลยกัด อู้หูแหลมกัดแล้วอู้ยกัดไว้กองตกอู้หูได้แล้ว เดี๋ยวใจ
หาขวานนะแม่หาขวานมาครับ เพื่อนไหนเอากลับบ้านบ่
โอ้โห พี่แหลมปล่อยคลายเบรกได้ไหมโอ้โห
ไหน ตัวนึงอยู่ไหน
ได้แล้วได้แล้วว่าไปยังดอกลากขึ้นมาตั้งโคกได้แหลมเอา
ผมเอากลับบ้าน
เอากระสอบเตรียมกระสอบ
ค่อยกลับบ้านบ่
ลุงแหลมไปก่อน
เตรียมกระสอบ
พูดน้ำหน่อยนั่นเด้นั่นเด้นั่นเด้
โอ้โหเฮ้ยติดรถแล้วแหลม
นั่นได้พี่เฝ้าตีมัน ให้มันอ่อนให้มัน
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
มันคันแล้วนั่นมันหมุนนั่น
โอ้โห
ขนาดฝนตกก็บ่ลงสูง
เขาไปใกล้เดี๋ยวบ่
ได้อยู่ได้จักหน่อยเอาโทรศัพท์ผู้ลงไปถ่ายอยู่หม้องต้นกระบองเพชรนะค่ะ
คือมื่นเดี๋ยว
อันเดมื่นๆเด้เด็กหน่อยมื่นอยู่เดียว นี่มาทางนี้ เจ้าไปลงพุ่นแล้วก็ย่างมาเอา
เดมาใส่ให้ใส่
ฮะ ไม่เดี๋ยวติดท้ายเอง
มันขึ้นบกเหรอลุงอ่อน
อย่าปากอย่าปากนะอย่าปาก ไปเมืองไกลๆกันครับ เดี๋ยว
เชื่อแหละถอดเกิบดีกว่า
เดี๋ยวได้ไหนฐานเนี่ยโอ้
เดี๋ยวถอดเกือบมือ
ตี
เนี่ยครับ
ถอดเกิบบ่ดีแล้ว
ไปตกปลากันบ่ครับ
บ่จ้ะ
นี่คืออยู่จ่อครับเถอะ
หาหม้องหยัง
นี่นู้นเดี๋ยว
เดี๋ยว เสียงดังไม่สิลง ไม่ เดี๋ยวนะเดี๋ยว มันมีเหยื่อติอยู่นี่
บ่ มันมาขึ้นซื่อ
ใหญ่เลย โอ้ตัวใหญ่อยู่ตัวนี้ไหม
เอาไปตกปะ
มันผมว่าตัวน้อยเดะ
อย่าจะเสียงดังหลามันสิลง
มันเป็นตัวน้อยบ่ครับ
ฮะ
ตัวน้อยบ่ ตัวน้อยหรือตัวใหญ่
ตัวใหญ่ ตัวน้อยๆนี่ละ
เป็นลูกมันที่หยัง เป็นหยังเขาเห็นแล้วเขาบ่เอิ้นกู้ภัยมา กู้ภัยมันบ่มาดอก
อยู่จ่อครับจ่อเนี่ย ห่างจาก
ไอ้นี่
ผมตอนนี้ประมาณเท่าไหร่
ล้างเสียเป็นตัวนี่
ประมาณ
5 เมตร
หาอุ้ย
โอ้10 เมตร
บ่ฮอดดอกบ่ฮอด10 เมตร หรือว่าประมาณ
ถ่าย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 
หายวิดีโอเอาลงไปดอก
นี่ครับนี่ครับ
ส่งไปให้อานำ
จ่อครับจ่อเนี่ย
ซูมเข้าไปอีกซูมเข้าไป
มันซูมมาได้กล้อง
นี่ครับ
ลงซูมมาได้
ของผมซูมได้
นะครับคิดว่าไงฮะ
คิดว่าตัวใหญ่เติบอยู่เด้ครับ
เฮ็ดยังกินจะก็อีแซ่บ
ผมว่า
เอาไปปิ้งกินครับ
เอาไปย่าง
ไปย่างปิ้งครับ
เดี๋ยวผมโดดไปเอามาให้เลยครับ
โดดไปปุ๊บโอ้พี่เมย์ปา
ฮะ
เดี๋ยวผมโดดไปเอาให้ครับ
ไปหาแล้ว ปาไปหามันแล้วมันก็
โดดไปเอาจังไดมันก็ตายมันก็สวบขาตัวนั้น
เดี๋ยว
มาอุปกรณ์มาเร็ว เอาอุปกรณ์มา
นี่ครับนี่ครับ
มา
นี่ครับ
popper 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 เดี๋ยวเจอ popper ครับ
คุณเขาเห็นเนี่ยอย่าเสียงดังอ่ะ
เร็วๆแหลม เร็วเขาสิมาก่อนพวกตำรวจสิมาก่อนเร็ว มาแล้วครับมือลายแขมาแล้ว มาเลย มา มา มามามาเร็วๆ
บอกนั่นครับ
ใส่จังไหนใส่จังไดอยู่ไกลๆเจียวปอเปิดไม่ได้
ออก
บึ๊บแท้แหลม กัดเลยกัด โอ้โหแหลมกัดแล้วโอ้ยกัดโอ้ยกองตกโอ้ยได้แล้ว เดี๋ยว
หาขวานมาแม่ขอขวานมาครับ อยู่แล้ว
ใจเย็น โอ้โหตัวแก
เพิ่งเลี้ยงปวดเอาอ่ะ
เต็มปากเลยตีแล้วตีเอาครับ ตายแล้วดึงออกมา
ตายแล้วเช็คดี มือสั่นดิ
สั่น
เฮ้ยเรียกกู
เรียก
ให้ผมกินน้ำเนี่ยด้วยครับ
เดี๋ยวเด็กหน่อยถอยออกก่อน
ลุงเหลียงให้
โอ้เยอะได้ยังแหลม
เยอะมากเลย
ของมาซอยว่าน่ะแหลม
เจ้านี่บ่มีคนจับซอยเนี่ย
เออจัดการกล้าป่ะ
กล้าแล้ว
เออเอาเลย อยู่แล้วอยู่แล้ว
หาคนตีเอาป่ะไปตีเอาอย่างนี้
ลองดึงขึ้นมาคนแล้วแบบแรก
ตี
ดึงได้บ่ลากขึ้นมาทั้งฟังอยู่ไหม
มือสั่นว่าเช็คเบรกดีๆกัน
ติดเบ็ดแล้วครับผมตอนนี้
เอิ้นคนมาจับ เอ้ย โอ้เอ็นมันอยู่น่ะ
มือขาบเลย โอ้ยมาแล้วมาแล้ว
เพิ่นให้กลับบ้านบ่นี่
โอ้โหโอ้โหแหลมแหลม โอ้โห
เพิ่นให้กลับบ้านบ่
พี่แหลมปล่อยคลายเบรกได้ไหมโอ้โห
ไหน ตัวนึงอยู่ไหน
ได้แล้วได้แล้วบ่ไปยังดอกลากขึ้นมาตั้งโคกได้แหลมเอา
ผมเอากลับบ้าน เอากระสอบ
<laughs>
ลุงเหลียงปล่อย
เตรียมกระสอบ เอากระสอบกับเสื้อครับ
เชือกโอ้โห
พี่คุยกับมันได้บ่ เรียนไปอื่น บ่เรียนไปอื่น
เอากลับบ้านเด้อผมขอเด้อ ให้บ่ แบ่งกันเด้อ
มันอ่านเป็นของชาวบ้านเด้
โอ้แบ่งกันแบ่งกันว่าสิ
แม่น
เดี๋ยวแบ่งกันแล้ว
เออ
แบ่งกันแล้ว
ไอ้แหลมมันอยู่ใส่ตอนนี้
มุดน้ำแล้วครับ
ลองดึงมึงลองดึงมึง
ผมก็ย่านสายขาดอยู่เด้
ฝาจากปอน
สาย40ปอน ผมจับบ่ทันได้หรอกครับอยู่ดินะ ลากมา
อยู่ใส่ตอนนี้ จับหางเลยบ่
ระวังมันกัดมือเด้อครับคันจับหาง
เออเฮ็ดเชือกคล้อง
โอ้ของไงเนาะยายอะไร ของไงไว้จับ
ขันกูไปตะหักว่าอะไรแหลม โอ้โหโอ้โหอยู่เลย
มาเร็ว รับปากเขาพี่
อยู่วันนี้
ผมย่านนั้นมันของรุดไหมครับ
เกี่ยวสับเอาเลยนี่ สับหัวน้อยเดียวตัวนี้
มันเกินเนี่ยมันเกิน
จับเป็นเพียง
ฮะโอ้ยว่าจับเป็นตัวไปเพื่อเรลงไปจับ
บ่กระสอบ
ดื่มลง
ฮะ
จับตายเลยติ
จับตายแล้วเร็ว จับเป็นยังไง เพื่อลงไปจับปากมันล่ะ
เอาเสียกลาไปเอาเสียกมามึง
เตือกไปเอ็มไปเอามาเตือก
อยู่แล้ว อยู่แล้วครับ ลากมาอีกมึงแหลมลากมาเลยปะ
เดี๋ยวกู ลากมา ได้อยู่แต่ว่าเราจะขึ้นวิธีใด
นี่ครับ นักสู้กันดี
จับตายแล้วยังวะ
ตายเล่นบ่
ครับ
เอาตายเลยครับยิ้ม
เตรียมมัดปากนะเปียง
ยิ้มมาพี่
จับเปลี่ยนรถ
อายันเหยียบน้ำน้อง
แหลม จับเปลี่ยนมัดเอา
บักเดี๋ยว นายจะทายน่ะ
เดี๋ยว นะครับติดเบ็ดอยู่หุ่น ลากอยู่มึง ลากอยู่มึงแหลม
ลากกับเขามาเลยแหละเอาเลยเนาะกันเนาะ
จับตายรถ มาหัวเขาจับตายนี่เขาแหละ
เดี๋ยวหากระเจ้า
ตีนมันเกาะ
ไม่ค่าอย่างวะ
ตีนมันเกาะอันพุ่มไม้อยู่
โอ้
ผู้ขาด
โอ้โห
พูดน้ำหน่อยนั่นเด้นั่นเลย
โอ้โหเฮ้ยที่รุดแล้วแหลม
นั่นได้พี่เฝ้าตีมัน ให้มันอ่อนให้มันไหลเอาพี่ไหลพี่ก่อนมันพันเบ็ดไปเด้อ
มั่นใจ
โอ้โห
บอกว่าอย่าตาย
เดี๋ยวพ่อ
ไปรถ
ตายเลยมันก็ตูดอก
ให้มันอ่อนก่อน
นั่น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 ติดแล้วมาแล้วมาแล้วมาแล้ว นี่เสียคักๆเลยนี่ไอ้นี่มาเบิ่งนี่
อาย โอ้โหโอ้โหโอ้โห
มันพันแล้วนั่นมันหมุนนั่น
หลุด
หลุดไป
โอ้ยหลุด
โอ้
เงี้ยเดี๋ยวไปนี่
รุดเลยเต้ครับ
หลุดแล้ว
เงี้ยไปน้ำแก่ที่แหลม
เฮ้ยบุรุษบุรุษครับบุรุษ
ฮะ
บุรุษครับ
ไม่รู้ไหนไปล่ะ
ไปแล้วครับโอ้ยมันเอาบอยู่ เอาบอยู่ว่ะ
ดึงมา
ตอนกันมันไหวเลยกันได้
ปอปเปอร์ไปแล้ว ไม่ไทยมุง ไป
ขาดเลยว่ะ
หลุดแล้วครับหลุดแล้ว